น้องฟ้ามาหลับอะไรตรงนี้เนี่ยตื่น
อืมพี่แอมกำลังฝันดีอยู่เลยฝันว่าใส่ชุดนักเรียนย้อนวัยเนี่ย
ย้อนวัยเวอร์เออว่าแต่รู้ไหมว่าโรงเรียนเขาจะเปิดเทอมกันเมื่อไหร่อ่ะ
เห็นว่าเดือนหน้านะเนี่ยก็เตรียมหาซื้อชุดนักเรียนให้หลานอยู่เหมือนกัน
หรอไปซื้อที่ไหนอ่ะในห้างป้าเดี๋ยวพี่ไปเป็นเพื่อนไหม
อืม ไม่เป็นไรว่าจะซื้อในเพจถูกกว่าห้างครึ่งราคาเลยนะ
หืมถูกกว่าครึ่งราคาเลยหรอ
อืม ใช่
แปลกๆนะเพจปลอมหรือเปล่าเนี่ย
หรอพี่แอมแต่น้องอะเตรียมกดโอนเงินแล้วนะ
ใจเย็นๆดูดีๆก่อนเดี๋ยวโอนเงินไปไม่ได้ของนะ
โอเคงั้นน้องคงต้องกลับไปเช็คอีกทีแล้วเนี่ยอืม
โรงเรียนใกล้จะเปิดเทอมแล้ว ผู้ปกครองหลาย ๆ ท่านคงกำลังมองหาหรือเตรียมซื้อชุดนักเรียนใหม่ให้กับลูก ๆ หลาน ๆ เพื่อต้อนรับเปิดเทอม แต่จะซื้อชุดใหม่ทั้งทีต้องดูดี ๆ ระวังมิจฉาชีพสร้างเพจปลอมหลอกขายสินค้าออนไลน์จ่ายเงินแล้วไม่ได้ของ วิธีสังเกตเพจปลอม 1. เพจต้องได้รับการยืนยัน มีเครื่องหมายรับรองตัวตน 2. ดูรายละเอียดของเพจ เช่น วันที่สร้างเพจ ถ้าเพิ่งสร้างขึ้นมาไม่นานหรือมีการเปลี่ยนแปลงชื่อเพจ ให้คิดไว้ก่อนว่าเป็นเพจปลอม 3. ชื่อเพจสะกดถูกต้องหรือไม่ มิจฉาชีพมักทำเลียนแบบโดยอาจมีจุดหรืออักขระพิเศษเพิ่มขึ้นมา 4. สังเกตที่ URL ของเพจ อาจเป็นคำแปลกๆ หรือคำที่ไม่มีความหมาย เมื่อถูกหลอกแล้วต้องทำอย่างไร 1. รวบรวมหลักฐานการสั่งซื้อ ดังนี้ ภาพโปรไฟล์ของพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ขายสินค้า โพสต์ที่ประกาศขายสินค้า แชทข้อความการพูดคุยระหว่างผู้ซื้อและผู้ขาย บัญชีธนาคารที่โอนเงินไป หลักฐานการโอนเงินหรือสลิปการโอนเงินชำระค่าสินค้า 2. ติดต่อธนาคารเพื่ออายัดบัญชี 3. แจ้งความดำเนินคดีให้เร็วที่สุด แจ้งความออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.thaipoliceonline.com หรือโทรสายด่วนตำรวจไซเบอร์ 1441 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ รู้ไว้ใช่ว่าเปิดเทอมสดใสผู้ปกครองอุ่นใจไม่ถูกหลอกขายสินค้าปลอม ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงยุติธรรมค่ะ
หากคุณตกเป็นเหยื่อหรือไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถติดต่อสายด่วนยุติธรรมได้ที่ 1111 กด 77